ที่ เก้า กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ ที่กำหนดเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่ สี่ ออกจากสถานีกรุงเทพครับ
รถจักรเป็นฮิตาชินะฮะ สี่ ห้าศูนย์สาม นะครับผม โอเค ได้รับสัญญาณแล้วนะครับ วันนี้ฝนตกตั้งแต่บ่ายสามเลยอ่ะ อ่าก็ชม บรรยากาศผู้โดยสารไปด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะ เท่าที่เห็น วันนี้เป็นวันอ่าศุกร์นะครับผม ตอนเย็นวันศุกร์ ส่วนรถขบวนนี้ก็ยังไม่ขายอาหารนะครับผม ก็เรายังมีพรกฉุกเฉินกันอยู่นะครับ ก็ยังควบคุมโควิดกันอยู่นะฮะ อ่า ตู้ท้ายเป็นชั้นหนึ่งนะครับ โอ้โห มืด สถานีต่อไปนะครับผม สามเสนบางซื่อนะครับผม บางเขน เรื่อยไปนะฮะ ขบวนนี้จะถึงเชียงใหม่ประมาณ เจ็ดโมงไม่เกินนี้นะครับผม